สวัสดีครับผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับโคตรคุ้มเลยราคาหลักร้อยนะครับนะมาผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นนะครับหน้าไม้ทรงกำคอทรงโบราณนะครับนะมีทั้งหมดนะครับ3รูปแบบนะครับก็คือทรงยกยิงนะครับ แล้วก็ กำคอโบราณ แล้วก็มือสอดนะครับนะมาเปิดราคาที่ 899 บาท 899 บาทครับมีไม่กี่ชิ้นครับแต่ว่ามี 3 แบบนะครับ ผมมาเอาใจท่านผู้ชมนะครับ ในเดือนที่จะเข้าเดือนเมษายนนี้นะครับนะร้อนๆไปยิงปลาโคตรสุดผมบอกเลยนะครับ เล่นน้ำด้วยนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบยิงให้ดูนะครับ 899 บาทครับผม ผมจะมาทดสอบการยิงให้ดูครับไป let's go มาเดี๋ยวผมยิงให้ดูครับผม
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ มีอยู่ 3 ทรงนะครับ รีบได้รีบนะครับ 899 มีไม่ถึงนะครับ เขาเรียกว่าแบบละร้อยนะครับนะ รีบเลย ไม่รีบไม่ทัน